Team match, let's go.
อ่า โอเคมาครับหนึ่ง
ครับ
สองสาม
First point for the red team!
โอ้ โห ไม่ทำไมเขาไม่เตกวะผมไม่เข้าใจเลยอะ อืม โอเค มาครับหนึ่งสองสาม
โอ้
สองศูนย์แล้วมาหนึ่งสองสาม โอ้โห โผล่โผล่เป็นโดนโผล่เป็นโดนตลอดเลยอะคือแบบโอ้โห คมเกิน อือหือ โอเค มาครับหนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้โห
หลบอีก
ตายเลยนะ
สี่ศูนย์แล้วอ่ะโอ้เกิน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 บางทีเกินไป เว้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย ใจเย็น
โดนโดนโดน มันไปโดนพอดี โอเค
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม โอ้โ
Expired!
นี่
ห รอดมาได้ไงเนี่ยพี่เดี๋ยว เกือบตาย บอกเลยว่าเกือบตาย โอเค
นะคะ
มาครับหนึ่งสองสาม ไม่โดนเลย โอเค มาครับหนึ่งสองสาม
No mercy!
อื ม
Reloading!
โดนได้ไงเนี่ยแบบนี้
<laughs>
โอเคมาครับหนึ่งสองสาม
Clear!
เฮ้ย
Cover me!
โดนเฉย
เรื่อง
เอาครับมา โดนแบบงงๆมาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวกระสุนโหลด เออ กระสุนโหลดไม่ทัน เขากระโดดเร็วเกินบางที โอเคมาครับหนึ่งสองสาม
No mercy!
เอ้ย
ยังจะโดนอีก
Reloading!
นะคะ
มาครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห
เฮ้ย
เราผิดมุมเอ้ย เราผิดมุมโอ้นึกว่าเขาออกมาอีกทางหนึ่ง โอ้ยโดนหล่อย มาครับ หนึ่งสองสาม อุ้ยยิงไม่โดนเลยเฮ้ย
Kill!
เฮ้ยไม่โดนอะไรละตายแล้ว
Cover me!
โอเคมาครับ
นะคะ
หนึ่งสองสาม
Nice shot!
โอ้โห
Reloading! Half of the match is over,
ต้องกระโดด
and the red team is in the lead.
เฮ้ยหกต่อเจ็ดแล้วหกต่อเจ็ดแล้วหกต่อเจ็ดแล้ว
Cover me!
โอเค
มาจ้า
มาครับ หนึ่งสองสาม โอ้ยกระสุนเหลือแค่หกนัด โอเคมาครับหนึ่งสองสาม อืมเกือบตายพี่เกือบตายช็อตนี้
Reloading!
โอเคมาครับ หนึ่งสองสาม อุ้ยโดดโดนลบหัวด้วยเดี๋ยว โอเคมาครับหนึ่งสองสาม
Clear!
อืม
อืมอืม
<laughs> ถ้าไม่นอนแตกแน่นอนช็อตเมื่อกี้
Reloading!
มาครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห โอเค มาครับหนึ่งสองสาม อุ้ยไม่ตาย
เอ้านึกว่าจะไปทางนู้น
ไม่ตาย โอเคมาครับหนึ่งสองสาม อุ้ยเดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้ กระสุนหมด โอ้ยตายแล้วชิบหายแล้วเละแล้วอ่ะผม มาครับหนึ่งสองสาม
Dead!
อีสับขาหลอก
รู้แล้วเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้นิดนิดหนึ่งแล้ว โอเค มาครับหนึ่งสองสาม
Nice shot!
อื ม
Cover me!
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
โอเค
นะคะ
มาครับหนึ่งสองสาม อุ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยยิงไม่โดนเลย โอเคครับมาครับหนึ่งสองสาม
Killed!
อื
อืม
Reloading!
มอื
ตีตื้นตีตื้นตีตื้น
ม
Cover me!
มา
โอเคแป๊บนะมาครับหนึ่งสองสาม เออ หัวแดน โอเค มาครับหนึ่งสองสาม
The blue team doesn't have a
โอ้โห
เฮ้ยไม่ตาย
เลือดเหลือศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รอดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย รอดแบบงงๆเลย
อะไรคะอะไรคะเนี่ย
Reloading!
<laughs> พี่โกงความตายใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยมาหนึ่งสองสาม
No mercy! Cover me!
ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วไม่ทัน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 แล้วไม่ทันแล้ว เออแพ้
Red team victory!
แพ้แพ้อีกแล้ว